สวัสดีครับเพื่อนๆผมตองเจในวันนี้เราจะมาเรียนวันทั้ง7วันเป็นในหนึ่งสัปดาห์เป็นภาษาสเปนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Monday lunes Tuesday martes Wednesday miércoles Thursday jueves Friday viernes Saturday sábado Sunday domingo ถ้าเกิดเราจะพูดว่าวันนี้เนี่ยคือวันอะไร เราจะพูดว่า hoy qué día es hoy qué día es นะคะ ถ้าเกิดเราจะตอบว่า เราเนี่ยจะตอบว่าวันนี้เนี่ยคือวันจันทร์ เราจะพูดว่า hoy es lunes และคำนี้นะครับ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับ Hoy es martes Hoy es miércoles Hoy es jueves Hoy es viernes Hoy es sábado Hoy es domingo ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้จริงๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ